เดี๋ยวให้อาจารย์ต้นมาแจกที่ดินให้ทุกคนนะคะ เดี๋ยวครูเคสจะรีบพูดเร็วๆเลยอ่ะใครไม่ทันยังไงนะคะ ก็มาดูย้อนหลังได้เลยนะคะอ่ะครูเคสขอทวนให้ใหม่อีกหนึ่งรอบนะคะ วันนี้กับหัวข้อเปลี่ยนตัวคุณให้เป็นเงิน สิบ ล้านนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ทุกคนจะต้องออกมาอยู่บนโลกออนไลน์นะคะ เมื่อเราผ่านข้อที่หนึ่งแล้ว เราออกมาอยู่บนโลกออนไลน์อย่างเดียว มันไม่พอนะคะ มันต้องไปที่ข้อสองก็คือทุกคนจะต้องมีความแตกต่างจากตลาดนะคะ ทุกคนจะต้องมีความแตกต่างจากตลาด ไม่ว่าเราจะทำสินค้าหรือตัวเราเองนะคะ เราจะต้องแตกต่าง คือคนที่เห็นสินค้าของเราหรือคนที่เห็นตัวเราเนี่ย เขาจะต้องสะดุดตา หรือเขาจะต้องแบบว่าหยุดดูเราให้ได้นะคะ สำหรับใครที่มีสินค้าแล้วไม่อยากออกมาสร้างตัวตนหรือแบบอายเขินกล้องอะไรอย่างเงี้ย ต้องทำสินค้าให้แตกต่างอย่างเดียวเลยนะคะ แต่ถ้าใครอยากออกมาอยู่บนโลกออนไลน์แล้วกล้าที่จะเอาหน้าออกกล้องนะคะ ตัวเราเนี่ยแหละนะคะ คือความแตกต่างในตลาดที่ดีที่สุดเลยนะคะพอเราได้ความแตกต่างแล้ว เราก็ไปที่ข้อสามก็คือภาพลักษณ์หรือลุคของเรานะคะ เราสร้างความแตกต่างในตลาดแล้ว ภาพลักษณ์ของเราก็สำคัญมากๆ ที่เราจะเอ่ออยากทำสินค้าให้มีมูลค่า หรือขายสินค้าในราคาสูง เพราะฉะนั้นตัวเรานะคะ จะต้องสอดคล้องกับสินค้านั้นด้วยนะคะ อ่า เดี๋ยวครูเคสจะมาขยายความในข้อสามให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ อ่า โอ้มากันเยอะแล้ว โอเค เริ่มกันเลยนะคะสำหรับข้อสาม ข้อสามนะคะ ก็คือภาพลักษณ์นั่นแหละที่เมื่อที่เมื่อกี้ครูเคสได้พูดไปนะคะ ภาพลักษณ์ของเราสำคัญมากๆ ไม่ว่าเราจะขายสินค้าอะไร ตัวเราเองนะคะ จะต้องเป็นผลลัพธ์ของผลิตภัณฑ์นั้นนะคะ ถ้าวันนี้เราอยากขายสินค้าในราคาสูง แต่บุคลิกของเราภาพลักษณ์ของเรา มันดูไม่แพงอ่ะ มันดูจน หรือว่ามันดูแบบไม่ได้สอดคล้องกับสินค้าที่เราขายเลย อันนี้คือลูกค้าไม่ซื้อเราแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เราอยากขายสินค้าราคาสูงนะคะ ตัวเรานะคะจะต้อง มีความสอดคล้องกับสินค้านั้น อย่างที่เมื่อกี้ครูเคสได้บอกไปอ่ะถ้าน้องแพรวขายเสื้อตัวละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท หรือขายสินค้าหลักร้อย เราจะแต่งตัวยังไงก็ได้ออกมาที่หน้ากล้อง หรือเราจะแต่งตัวยังไงก็ได้มาถ่ายคลิปมาไลฟ์สด แต่งตัวยังไงก็ได้ เพราะกลุ่มลูกค้าเรามันเป็นแมส มันเป็นแบบใครก็ได้ ใครซื้อก็ได้ เห็นไหมคะ ขายของราคาถูก เขาไม่สนใจภาพลักษณ์ของเราหรอก นะคะ เขาไม่สนใจภาพลักษณ์ของเราหรอก เพราะว่าสินค้ามันราคาถูกอยู่แล้ว แต่เราก็ต้องทำใจนะคะว่าขายสินค้าราคาถูก คู่แข่งเยอะ และได้กำไรน้อย แล้วก็จะต้องเหนื่อยมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ครูเคสออกมาสอนทุกคน ทุกคน ครูเคสอยากให้ทุกคนขายของราคาสูง แล้วได้กำไรเยอะนะคะ ถ้าวันนี้เราต้องการทำสินค้าของเราให้มีมูลค่านะคะ ตัวของเราจะต้องดูแพงนะคะ ลุคของเรามันจะต้องสอดคล้องกับสินค้านั้น ลูกค้าจะได้กล้าที่จะจ่ายเงิน ลูกค้าจะได้ยอมที่จะจ่ายเงินให้กับเรา นะคะ บางคนแบบว่าหลายๆคนนะคะ ทักครูเคสมาแบบว่าขายของบนโลกออนไลน์ ขายสินค้ามาตั้งนานแล้วทำไมโพสต์ เฟซโพสต์อะไรแล้วเนี่ยขายไม่ค่อยได้นะคะ เพราะฉะนั้นบางทีครูเคสไปดูตัวคนขาย ซึ่งสินค้าค่ะเอ่อทำสินค้านะคะอ่ะอย่างสมมติซิมการ์ด ซิมการ์ดนะคะ ขายเบอร์ละ สามพัน ห้าพัน เบอร์ละหมื่น แต่คนขายเนี่ยโพสต์แบบใส่เสื้อ คือแบบ ใส่เสื้อธรรมดานะคะ ใส่เสื้อผ้าธรรมดา ซึ่ง คนลูกค้าเขาไม่จ่ายเงินเขาคือเขาไม่กล้าโอนเงินน่ะนะคะ เพราะฉะนั้น เนี่ยแหละนะคะ ลุคของเราสำคัญมากๆนะคะ ถ้าเราจะออกมา ขายสินค้าบนโลกออนไลน์นะคะ เราต้องสร้างความแตกต่าง แล้วก็เมื่อกี้ที่ครูเคสได้พูดไป อันหนึ่งเมื่อไหร่ที่แล้วครูเคสพูด พูด พูดว่าอะไรนะ อาจารย์ต้น จำได้ไหม <laughs> บอกจะหลุด
อาบัง
อ่า ที่ครูเคสบอกอ่ะ ฮะ
ครีมอะไรนะ
ลืมละ อ่า ใช่แล้ว คุณอัมพรบอกว่าสรุปต้องดูแพงค่ะ อ่า น้องแพรวมาแล้วนะคะ มาจากไลฟ์ที่แล้ว ใช่แล้ว ครูเคสพอมาไลฟ์ที่สองนี้ครูเคส ลืมไปเลยนะคะ ว่าเมื่อกี้เมื่อไลฟ์ที่แล้วได้พูดว่าอะไร <laughs> อ่านั่นแหละนะคะอ่าใช่แล้วครูเคสบอกว่าห้ามเลียนแบบคนอื่นใช่ไหมอ่าครูเคสนึกออกแล้วนะคะอ่าถ้าเราต้องการออกมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์เนี่ยสิ่งสำคัญที่สุด เราห้ามเลียนแบบคนอื่นโดยเด็ดขาดนะคะเราจงเป็นตัวเราเองเป็นแบบนี้แหละนะคะ แต่จงเป็นตัวเราในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดนะคะถ้าวันนี้นะคะเราออกมาภาพภาพลักษณ์เราเป็นแบบนี้นะคะพรุ่งนี้เราจะต้องดีกว่าวันนี้นะคะพรุ่งนี้ก็ต้องดีกว่าเมื่อวานวันต่อๆไปต้องดีกว่านะคะเพราะฉะนั้น เราจงเป็นตัวเราในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด อะไรคะอาจารย์ต้น ตกใจ อ่ะ นั่นแหละนะคะถ้าเราอยากเลียนแบบใครครูเคสอยากให้ทุกคนดูเขาเป็นตัวอย่างแล้วเอามาประยุกต์ใช้กับธุรกิจของเราหรือว่า เอามาประยุกต์ใช้กับสินค้าของเราแต่อย่าไปเลียนแบบเขาโดยเด็ดขาดนะคะ เพราะ ถ้ามีคนหนึ่งที่เขาดังในสินค้านั้นแล้วแล้วเราไปเลียนแบบเขาเนี่ยคนจะรู้ทันทีนะคะว่าเราเลียนแบบเขาเพราะฉะนั้นในตลาดนะคะหรือบนโลกออนไลน์เขาไม่จดจำ อันดับสองนะคะเขาจะจดจำแค่อันดับหนึ่งแล้วถ้ามีอันดับสองอันดับสามอันดับสี่มาแล้วทำเหมือนคนแรกๆนะคะมันจะกลายเป็นเลียนแบบเขาทันทีคนก็จะไม่ซื้อเราเขาก็จะไปซื้อคนแรกแล้วเขาก็จะคิดว่าเราเนี่ย เลียนแบบเขานะคะเพราะฉะนั้นจงเป็นตัวเองนะคะแล้วก็ หาความแตกต่างในสินค้าให้ได้แล้วก็หาตัวเองนะคะให้เจอตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดเรามีของอะไรนะคะเรามีความโดดเด่นอะไรที่ตัวเราจงดึงสิ่งนั้นออกมาครูเคสเชื่อว่าทุกคนนะคะมีของดีแตกต่างกันไป นะคะอ่ะอย่างตัวครูเคสเนี่ยก็คือเมื่อก่อนเนี่ยพูดไม่ค่อยเก่งนะคะแต่ครูเคสก็จะต้องคิดนะคะว่าฉันจะทำยังไงให้ฉันเกิดความแตกต่างจากคนอื่นหรือฉันจะทำยังไงให้สินค้าของฉันเกิดความแตกต่างจากคนอื่นนะคะ อ่ะ นั่นแหละทุกคน หาความแตกต่างแล้วก็หาลุคของเราที่ดูดีที่สุดที่ดูแพงที่สุดให้มันเชื่อมกับสินค้าที่เราขายให้ได้ถ้าสินค้าของเรามีมูลค่าเราก็ต้องแต่งตัวให้ดูแพงให้เหมาะสมกับสินค้านั้นด้วยนะคะแต่ถ้าสินค้านั้นดูแพงแต่เราแต่งตัวแบบราคาถูกแบบนี้ไม่ได้นะคะราคาถูกไม่ใช่ว่าใส่เสื้อผ้าถูกๆไม่เกี่ยวนะคะหมายถึงว่าภาพลักษณ์ออกมามันจะต้องไม่ดูแบบไม่ดูถูกหรือว่าดูจนนะคะเราจะต้องดูแบบ ออกมาเราดูดีแบบนี้นะคะ อ่ะทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวไลฟ์มันจะยาวเกินเดี๋ยวให้อาจารย์ต้นมาบอกวิธีนะคะใครที่อยากได้ที่ดินใน Metaverse เดี๋ยวให้อาจารย์ต้นมาบอกแต่ก่อนที่จะเจออาจารย์ต้นครูเคสขอเวลาสองนาทีนะคะสำหรับใครที่อยากปรับลุคตัวเองนะคะแล้วก็อยากเจอตัวเราในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดนะคะครูเคสขอแนะนำคอร์ส สิบเอ็ด เคล็ดลับสร้าง สิบ ล้านจากออนไลน์นะคะเป็นคอร์สที่จะปรับลุคทุกคนนะคะแล้วก็หาตัวคุณนะคะในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดแล้วก็สร้างสินค้าให้เกิดความแตกต่างในตลาดนะคะครูเคสทำอย่างไรทำอย่างไรนะคะครูเคสได้บอกไว้หมดแล้วนะคะในคอร์สนี้ชื่อคอร์ส สิบเอ็ด เคล็ดลับสร้าง สิบ ล้านจากออนไลน์นะคะเราเรียนกันแบบออนไลน์นะคะราคาเต็มอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะคะราคาพิเศษในวันนี้ที่หน้าไลฟ์นะคะอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ อ่ะแล้วก็มีแบบเจอตัวด้วยนะคะวันที่สองที่สามนี้นะคะครูเคสจะช่วยปรับลุคทุกคนให้เหมาะสมกับสินค้าไม่ว่าวันนี้เราจะขายสินค้าอะไรนะคะในการขายเบอร์มงคลเราก็จะต้องแต่งตัวอีกแบบนึงเราจะไปขาย Metaverse <laughs> เราก็ต้องแต่งตัวอีกแบบนึงเราจะขายกาแฟโบราณเราก็ต้องมีภาพลักษณ์อีกแบบนึงนะคะเราจะขายอะไรนะคะเราจะต้อง การแต่งตัวหรือตัวเรานะคะลุคของเรามันจะต้องเชื่อมโยงกับสินค้านั้นแล้วก็เรื่องสีนะคะสีเนี่ยนะคะจะเป็นตัวที่ทำให้คนจ่ายเงินให้เรานะคะในเรื่องสีครูเคสมีความเชื่อเรื่องนี้มากๆเลยนะคะเรื่องสีที่แบบว่า สีแห่งความมั่นใจสีที่จะทำให้คนสะดุดตาแล้วทำสินค้าของเราให้เกิดความโดดเด่นบางคนมีสินค้าดีแต่ใช้สีแบบไม่สะดุดตามันแบบ มันก็ สามารถคือลูกค้าก็ไม่ซื้อได้นะคะในเรื่องสีที่จะทำให้คนสะดุดตาอันนี้ก็สำคัญมากๆนะคะในเรื่องราคานะคะในเรื่องของตัวเลขโอ้โหราคาที่เราจะ เอ่อนำมาติดในสินค้าของเรามันจะต้องแบบ เป็นตัวเลขที่แบบคนเห็นแล้วแบบเฮ้ย ราคาราคานี้แบบคนหยุดดูอะไรแบบนี้นะคะเราจะต้องตั้งราคาไม่เหมือนในตลาดนะคะจะต้องมีตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะครูเคสได้บอกไว้หมดในคอร์ส สิบเอ็ด เคล็ดลับสร้าง สิบ ล้านจากออนไลน์นะคะใครที่อยากเรียนเจอตัวนะคะวันที่สองที่สาม เมษายนนี้นะคะราคาเต็มอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ซี เอฟ ในวันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะคะก็จองเรียนได้เลยนะคะครูเคสเปิดแค่เดือนละหนึ่งรอบเท่านั้น อ่ะอาจารย์ต้น มาเลยค่ะ อ่า
สวัสดีสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ
มาแล้ว
ยืนตรงนี้หนาวไหม
หนาว
ผม เริ่มหนาวแล้วเดี๋ยวต้องเตรียมนี่ฮะต้องใส่เสื้อเสื้อกันหนาวก่อน สักครู่หนึ่งนะครับ อ่าครับ อันนี้ก็สืบเนื่องจาก ไลฟ์ที่แล้วนะครับของผมเองนะครับในในเพจผมเองที่บอกว่าผมจะมาแจกที่ดินในเพจของครูเคสนะครับสองที่นะครับอ่า เดี๋ยวเท้าความก่อนก็คือที่ดินของเราเนี่ยนะครับเป็นที่ดินใน Metaverse นะครับแต่ว่า Metaverse ของเราเนี่ยนะครับเราจะไม่ใช่
อาจารย์ต้นขอเวลาแป๊บหนึ่งพออาจารย์ต้นมายืนแล้วมันมืด
<laughs> ผมเป็น
อาจารย์ต้นมานั่งด้านนี้เลย
อ่ะโอเคอ่าอันนี้นี่ได้ละได้ละ
อ่า นี่นะคะทุกคนสิ่งนี้ครูเคทก็สอนในคอร์สเหมือนกันนะคะ ในการทำคลิปอ่านั่งเลยค่ะ
โอ้นั่งเลยเหรอ
อาจารย์ต้น
อ่ะ
เฮ้ยมันจะหายอีกไหมตรงนี้
<laughs>
ตรงนี้แหละนะคะ ที่สัญญาณเราหายแต่ไม่เป็นไรอ่ะ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมจะ
รีบเลยอาจารย์ต้น
รีบพูดแล้วกันนะครับ
รีบเลย
<laughs> ก็เท้าความนิดหนึ่งว่าไอ ของเราเนี่ยจะชื่อ Multiverse X นะครับซึ่ง
ว้าว
คอนเซปต์ของเรามันจะไม่ใช่ Metaverse ทีเดียวแต่ว่าเป็น Multiverse Multiverse ก็คือว่าเราจะรวมๆหลาย Metaverse เข้าด้วยกันนะฮะ
อ่า
แล้วใน Multiverse ของเราเนี่ยครับก็จะมีหลายอย่างครับมีโรงพยาบาลนะครับแล้วก็มี
อ่ะ
สถานศึกษานะครับมี แหล่งธุรกิจนะครับแล้วก็ มีอีกหลายอย่างเลยนะครับมีเมืองเล็กๆน้อยๆนะครับซึ่งผมจะใช้ชื่อว่า Seven Wonder นะครับอันนี้เป็นรายละเอียดที่ผมจะบอกอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับในไลฟ์ในเพจผมนะครับคราวต่อไปแต่สำหรับคนที่ฟัง ไลฟ์ที่แล้วนะครับในเพจผมแล้วก็อยากจะมีส่วนร่วมนะครับอยากจะได้ที่ดินนะครับซึ่งผมจะแจกฟรีให้สองที่นะครับที่ละครึ่งไร่นะครับก็จะมีเงื่อนไขก็คือว่า หนึ่งก็คือคุณจะต้องบอกว่า ถ้าคุณได้ที่ดินเนี่ย คุณจะทำธุรกิจอะไรนะครับนั่นคือข้อข้อหนึ่งนะครับและข้อสองก็คือว่า คุณจะให้ส่วนลดลูกค้าเท่าไหร่ก็คือเป็นส่วนลดพิเศษเวลาที่เข้ามาซื้อใน Multiverse ของเรานะครับกี่เปอร์เซ็นต์บอกเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับก็ ผมจะเลือกสองท่านนะครับเลือกสองท่าน เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับมีใครพิมพ์มาบ้างหรือยังนะครับ เดี๋ยวดูในโทรศัพท์ผมแล้วกันนะครับ แต่เนื่องจากว่า
อาจารย์ต้นมีคนพิมพ์ไว้แล้วด้วยนะคะอาจารย์ต้นจะเริ่มจากเวลา
นะฮะ
ตอนไหน
เริ่มจากตอนนี้เลยนะครับ
เริ่มจากตอนนี้เลย
ตอนนี้เลยนะครับเท่าที่ผมเห็นแล้วกันนะครับ
อ่า
อ่าว่าใคร ที่พิมพ์ไปแล้วขอพิมพ์ใหม่นะครับนะฮะพิมพ์อะไรแล้วหลายๆรอบก็ได้นะครับเผื่อว่าบางทีผมอาจจะไม่เห็นอ่านะครับ สองท่านนะครับสองท่าน อ่าพิมพ์มาแล้วครับผมเห็นแล้วนะครับหนึ่งท่านนะครับ อ่าเดี๋ยวผมค่อยบอกนะครับ โอเค ครับ อ่าเริ่มพิมพ์เริ่มพิมพ์กันมาแล้วนะครับอ่า อ่าก็มี
โห เต็มเลย
เหรอของผมขึ้นสองสามคนเอง
อืม
<laughs> ก็ทำธุรกิจอะไรก็ได้นะครับใน Metaverse นะครับเพราะว่า
คุณเดือนบอกว่าทำธุรกิจครูสอนออนไลน์ถ้าเข้าผ่าน Multiverse X รับส่วนลดไปเลย สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืมครับฮะ
คุณออนประภาบอกว่าสอนออนไลน์การเทรด Forex เทรดทอง รับส่วนลดไปเลย สามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับโอเค
คุณอมพรบอกว่าที่ดินถ้าได้จะสร้างโครงเอ่อจะสร้างธุรกิจโครงการจัดสรรสร้างบ้านขายค่ะอสังหาริมทรัพย์มีส่วนลดพิเศษเมื่อจองมันในเวิร์สโปรโมชั่นลดพิเศษ สิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมฟรีค่าธรรมเนียมการโอนค่ะ
อืมครับ มีแต่ที่ผมเห็นคนแรกเลยนะครับ
คุณสุรดี
ที่หลังจากที่ผมพูดว่าให้เริ่มพิมพ์เนี่ยนะครับที่ผมเห็นคนแรกเลยคือของคุณพิโคลี่นะครับ ก็คือทำธุรกิจสอนเลือกคู่ชีวิตแบบบนออนไลน์นะครับอ่าอันนี้น่าสนใจนะครับเอ๊ะผมไปเป็นลูกศิษย์ได้ไหมครับ
โอ้โห เออครูเคสด้วย
<laughs> อ่ะแต่เราเลือกไปแล้วนะ
เลือกใหม่ได้ไหมคะคุณ
<laughs>
คุณคุณพีคอรี่
ออกเดทด้วยเหรอครับโอ้น่าสนใจครับ
เนี่ย เนี่ยโอ้โหคุณพีคอรี่
ออกเดทใน Metaverse ด้วยครับ
ช่วยคนได้เยอะเลยนะคะใครที่แบบเลือกคู่ชีวิตผิดนะคะก็
ครับ
ต้องไปสอนเขานะคะเลือกผิดก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกใหม่ได้จริงๆเราไม่จำเป็นที่จะต้อง ทนอยู่กันไปนะคะ
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ <laughs> ให้ให้เขาตัดสินใจกันเองแล้วกันนะครับโอเค
เอ้า เอาบางคนเขาต้องทนทั้งชีวิตนะอยู่กับสิ่งที่มันเลือกผิดอ่ะ
อ่าก็ อ่าอ่า
อืม
โอเคนะครับ อ่าแล้วก็ให้ส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็ เอาให้ผมประกาศเลยไหมนะครับ
อ่าอาจารย์ต้น
อ่านะครับ
ตามกติกานะคะทุกคน
ก็ขอเป็นตามกติกาแล้วกันนะครับเอาที่ผมเห็นหลังจากที่ผมพูดว่าเริ่มพิมพ์แล้วกันนะครับแต่จริงๆก็หลายท่านก็พิมพ์มาก่อนหน้านี้นะครับไม่เป็นไรนะครับที่พิมพ์มาก่อนหน้านี้เดี๋ยวไว้ไลฟ์ต่อไปในเพจผมนะครับนะฮะก็จะมีคุณพิโคลี่นะครับที่ผมเห็นคนแรกนะครับแล้วก็คุณเดือน
อ่ะ อืม เย้
นะครับอ่าคนที่สองคือ
ยินดีกับคุณพีคอลี่ด้วยค่ะ
ครับแล้วก็คนที่สองคือคุณเดือนนะครับเดือนแฮมมาล่านะครับ
เย้
อ่า
ยินดีกับคุณเดือนด้วยนะคะ
คุณเดือนก็ทำธุรกิจ ครูสอนออนไลน์นะครับนะฮะแล้วก็ได้ ส่วนลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าจริงๆใน Multiverse ของเราเนี่ยก็จะมีในเรื่องของ Coaching City ด้วยนะครับฮะมันจะมีหลายๆอย่างนะครับจะมี Coaching City นะครับจะมี สถานศึกษาจะมีโรงพยาบาลนะครับแล้วก็จะมี Seven Wonder Seven Wonder นี่มันจะเป็นเมืองเล็กๆนะครับที่มีสิ่งสำคัญนะครับอยู่เจ็ดสิ่งนะครับเจ็ดเมืองเลยนะครับมีปารีสลอนดอนอะไรพวกนี้นะฮะเดี๋ยวรายละเอียดนะครับก็ติดตามในเพจผมแล้วกันนะครับสำหรับ Multiverse X ที่เรากำลังจะเริ่มทำต่อไปแล้วก็สำหรับสองท่านที่ได้ที่ดินครึ่งไร่ไปก็เดี๋ยวทักไปทาง inbox นะครับกับ
อืม
แอดมินนะครับแล้วก็แอดมินเขาจะจดชื่อไว้แล้วก็เดี๋ยวผมกลับไปนะครับก็จะประสานว่า เราจะเริ่มโปรเจกต์ยังไงนะครับนะฮะ โอเค
อ่าอันนี้ก็คือแจกในเพจของครูเคสสองรางวัลนะคะสำหรับใครที่พิมพ์มาท่านอื่นๆอาจารย์ต้นมีแจกที่เพจตัวเองไหมคะ
มีแต่ว่ายังไม่ประกาศว่าจะวันไหนแล้วกันเพราะว่าเผอิญว่าเรามาเที่ยวเนี่ยบางทีว่าตารางเวลามันอาจจะไม่ได้แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องเดินทางไปอีกเมืองหนึ่งนะครับแล้วก็พรุ่งนี้จะเดินทางทั้งวันเลยไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้จะได้ไลฟ์ไหมนะฮะ
อ่าทุกคนงั้นไปติดตามที่เพจอาจารย์ต้นไว้เลยนะคะสำหรับใครที่พิมพ์ร่วมสนุกมานะคะเดี๋ยวอาจารย์ต้นจะมีแจกที่เพจอาจารย์ต้นแต่ไม่ไม่บอกเวลาเพราะว่ากลัวแบบเหมือนของครูเคสนะคะบอกเวลาไปแล้วเนี่ยเราถึงเวลาเรากลับมาไม่ทัน
ครับ จะมีครับเนี่ย ครับอ่า
<laughs> เดี๋ยวทุกคนจะรอนานนะคะ
แต่ว่าถ้าจะมีเดี๋ยวผมจะโพสต์ไปก่อนนะครับล่วงหน้าก็อย่างน้อยก็น่าจะหลายหลายชั่วโมงนะครับ
อืม อ่าใช่ อ่าพรุ่งพรุ่งนี้ทุกคนติดตามที่เพจอาจารย์ต้นไว้ได้เลยนะคะ
ครับผมครับ
ก็น่าจะเป็นช่วงกลางคืนแบบนี้แหละนะคะ
ครับเพราะส่วนใหญ่แล้วเราคงจะไลฟ์ที่นี่ช่วงบ่ายก็จะเป็นที่นู่นช่วงกลางคืนนะ
อืม อ่าใช่ที่นี่เพิ่งจะสี่โมงเย็นเองอะทุกคนอืม
ครับ อ่ะโอเค
ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาร่วมสนุกนะคะสำหรับใครที่ไม่ได้ที่ดินก็ไปติดตามอาจารย์ต้นนะคะที่เพจอาจารย์ต้น Metaverse นะคะ
ครับนะขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับแล้วก็
อืม เดี๋ยวจะมีแจกอีกนะคะทุกคน
อ่าครับทุกท่านที่มาร่วมสนุกนะครับก็ติดตามไปเรื่อยๆครับก็มีมีแจกอยู่เรื่อยๆนะครับนะฮะแต่ก็ไม่เยอะมากนะครับเพราะว่ามันที่ดินมันก็มีมูลค่านะฮะเดี๋ยวว่าเราก็อยากจะ
ใช่แล้ว
ให้กับแฟนเพจนะครับที่ติดตามเรามานาน
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อตอนเมื่อตอนก่อนไลฟ์ทุกคนได้ยินอาจารย์ต้นพูดไหม ที่ดินมันอาจจะขึ้นไปเป็นสิบล้านก็ได้นะ
<laughs> อนาคตเราไม่รู้นะครับอนาคตนะฮะแต่อันนี้เราไม่ได้ว่าจะมาทำค้าขายที่ดินอะไรนะครับคือโปรเจกต์ที่ผมทำเนี่ยก็คือเนื่องจากว่า
อ่าใช่แล้ว
ในกลุ่มของเราเนี่ยเรามีผู้เรียนค่อนข้างเยอะนะครับ หกเจ็ดร้อย ท่านเราก็อยากจะให้มี
อืม
Multiverse ของเราก็คือ Metaverse นั่นแหละครับแต่ว่าเป็นรูปแบบใหม่ก็คือเป็น Multiverse ซึ่งผมเชื่อว่าอย่างน้อยในเมืองไทยเนี่ยหรือในต่างประเทศผมก็ไม่เห็นนะผมเป็นคนทำเป็นคนแรกนะ Multiverse นะฮะ
อืมอืม อ่ะ
ชื่อว่า Multiverse X นะครับ Multiverse แล้วก็เว้นวรรค X นะฮะ
อ่ะเดี๋ยวครูเคสขอเสริมของคุณเดือนนิดนึงนะคะสำหรับใครที่แบบว่าอยากเป็นครูเป็นโค้ชในโลกของ Metaverse ก็คือตอนนี้ทำได้แล้วนะคะ ใช่ไหมคะอาจารย์ต้น
ครับ
ทำได้หรือยัง
ก็คือเราเข้าไปทดลองทำได้แล้วนะครับนะฮะห่
ใช
รือจะทำจริงๆก็ได้นะครับก็จริงๆมันก็ที่เราเคยเล่าไปนะครับมันจะมี
อ่า
อ่าสถสถานสถาบันที่สอนภาษาแห่งหนึ่งเขาก็สอนผ่าน Metaverse แล้วนะครับ
ใช่แล้ว
อ่าแต่มันก็ต้องมีอุปกรณ์นิดนึงนะฮะแต่สำหรับคนที่มาลงเรียนในคอร์สเจอตัวใช่ไหมครับอ่าคอร์สเจอตัวคอร์ส
อ่า
วี ไอ พี นะครับ เราจะให้ทดลองทำเลยนะครับสอนออนไลน์นะครับอ่าสอนสอนผ่านไม่ใช่ออนไลน์สอนผ่าน
อืม ใช่แล้ว
Metaverse นะครับโดยใช้แว่น วี อาร์ นะครับ
ใช่แล้วนะคะ
อ่า อ่าอันนั้นคือคอร์สหนึ่งนะครับถ้าสนใจก็ อ่าสอบถามทางแอดมินได้นะครับรู้สึกว่าวันที่สิบเก้านี้นะครับคือเราจะเปิดประมาณเดือนละครั้งนะครับแล้วก็วันที่สิบเก้าเนี่ยจะมีว่างเหลือแค่หนึ่งที่เท่านั้นเองนะครับเพราะว่ากลุ่มหนึ่งเนี่ยเรารับแค่ห้าท่านนะครับมา
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าสนใจนะครับวันที่สิบเก้านี้นะครับสำหรับเดือนมีนาเนี่ยก็ ติดติดต่อทางแอดมินได้เลยนะครับนะฮะ โอเค
ก็ อ่าสามารถสร้างห้องเรียนได้โดยผ่านแว่น วี อาร์ นะคะ ใครที่แบบ
ครับ
อยากทำเป็นห้องเรียนหรือเป็นครูเป็นโค้ชอะไรแบบนี้นะคะ ก็สามารถทำได้แล้ว
ครับ
ก็แนะนำให้มาเรียนแบบเจอตัวอาจารย์ต้นนะคะ เพราะว่ามันต้องสอนผ่านแว่น วี อาร์ อืมมันต้องใช้ใช้ ใช้คือ ลงมือทำเลย
อ๋อครับอ่าสวัสดีครับคุณจ๋าครับอ๋อไปเรียนมาแล้วนะครับคุณจ๋าไปเรียนมาแล้วนะครับก็
ใช่
จำได้ครับแล้วก็เจอกันนะครับก็สนุกสนานนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับเราเรียนต่อเนื่องหนึ่งเดือนนะครับก็ในเอ่อ ออนไลน์นะครับ ในออนไลน์แล้วก็ร่วมโปรเจกต์นะครับ Multiverse X นะครับได้ร่วมทุกคนนะครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาทางเอ่อทางผู้ช่วยผมก็ได้นะครับคุณออยนะครับหรือว่าน้องอ้อมก็ได้นะครับเลขาผมนะครับ
ค่ะ
ว่าสนใจเข้าร่วมโปรเจกต์ Multiverse X นะครับสำหรับผู้เรียนนะครับผู้เรียนทุกท่านนะครับโอเคครับ อ่า
สวัสดีพี่จ๋าด้วยนะคะ
ครับอ่า
ค่ะ
โอเค
อ่ะ วันนี้แค่นี้กันก่อนดีกว่านะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ
ขอบคุณครับ
ก็อืม ไปดีกว่า เดี๋ยวสัญญา เดี๋ยวมันตัดอีกเน็ตไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ทุกคน
<laughs>
<laughs> ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย